สวัสดีครับก็พบกับอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จเก้าชั้นเกศไชโย เป็นพิมพ์ที่หายากมากคือเก้าชั้นอกวี ถึงได้ไม่เป็นพิมพ์นิยมแต่ก็หายาก พระที่ไม่ผ่านการใช้ แป้งโรยพิมพ์ ขาวๆด้วยแป้งโรยพิมพ์นะครับ มีการลงรักปิดทอง พุทธศิลป์100 กว่าปี ด้านนี้บางด้านนี้หนา นี่ครับ พุทธศิลป์100 กว่าปี ตัดขอบข้างไม่ได้พิธีพิถันนะครับ สร้างมาก ประดิษฐ์ประดอยก็ช้า นี่ครับ ดูครับ ดูผิวดูเนื้อ แป้งโรยพิมพ์ มีเฉพาะด้านหน้าด้านหลังไม่มีนะครับ เก้าชั้นอกวี หายากนะครับพิมพ์นี้หายาก พระไม่ได้ผ่านการใช้เลยสภาพสมบูรณ์ การตัดก็ไม่ได้พิธีพิถันนะครับตัดเอียง นี่ครับ การปาดหลังก็ไม่ใช่เสมอ สวยมากครับเป็นสองเดี๋ยวไปสองเรื่องครับมีการลงรักปิดทอง มาขยายดูเนื้อครับคราบแป้งกับเนื้อในที่ไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับคราบแป้งสีขาวเนื้อใน แต่อีกชั้นหนึ่ง อันนี้ต่ำลงไป อย่างเป็นซุ้มนี้เนื้อในเนื้อพระ แล้วก็คราบแป้ง แล้วก็มีลักดำๆ นี่ครับลัก คลิปนะครับอันนี้ ชิดเดินซุ้มเลย แต่ชิดเดินซุ้มมาก ขยายขึ้นอีกนะครับ ชัดๆดูกันชัดๆ ครับเนื้อพระเนื้อในครับ ขาวๆแป้งลองชิมแป้งลองชิมนะครับ ผงตะไบทอง นะครับ พระที่สมเด็จพระเจ้าโตสร้างจะมีผงตะไบทอง มีการลงรักปิดทอง เป็นสูตรของวัดระฆังครับ แม้แต่เกศไชโยก็มีเหมือนกันเพราะ อุตสาหเป็นพระองค์เดียวกัน มวลสารเนื้อหาย่อมใกล้เคียงกัน แม้พุทธศิลป์จะแตกต่าง แต่เนื้อหา ก็ย่อมใกล้เคียงกัน นี่ครับผงตะไบทอง จะเป็นเม็ดครับ แนวคือมีในทราบ ผงทองคำเปลวจะละเอียด ในพระสมเด็จน่าจะหาง่าย เพราะแคลไซต์จะยึดเกาะไว้ มองเห็นง่ายครับ แคลไซต์ ที่เกิดใหม่ มันๆ วาวๆ ชัดเจนนะครับ ครับ ทองคำเปลวละเอียดยิบ ไปฝังในเนื้อพระก็แคลไซต์พัง แคลไซต์เกิดมาทับ ตอนละแคลไซต์เกิดมาทับ พระสมเด็จจะหาง่าย นี่ครับ ยิบเลย จะฝังลงไปข้างล่าง เพื่อแคลไซต์ขึ้นมาปิด คลุมอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ไม่ได้อยู่เหนือผิวบนนะครับ จะต่ำลงไป แคลไซต์จะอยู่ข้างบน อาจจะมีผงทองคำเปลว ละเอียดยิบเลย ถ้าไม่เอาไฟส่องก็จะไม่เห็นนะ ถ้าไฟส่องการหักเหของแสง นี่ครับ นี่ผงตะไบทอง จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ต่างกับผงทองคำเปลว จะละเอียดยิบนี่ครับ ต่างกันนะครับ นี่อย่างเม็ดนี้ถ้าไม่ไปส่องเราก็ไม่เห็นนะครับ พอส่องไปปุ๊บเราจะเห็น แบบนี้ ครับ ปลอมไม่ได้ครับ 10 10x 2เราจะไม่เห็นแบบนี้นะครับ เราจะไม่เห็นความสวยงามแบบนี้ ใต้ผิวพระเป็นแบบนี้คนปลอมไม่รู้หรอกครับเพราะเขาไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้อง ปลอม แบบนี้ปลอมไม่ได้ครับ นี่นะครับของทองคำเปลว ไม่ยิบจะได้ใต้ผิวครับ ถ้าไม่ไฟส่องก็ไม่เห็นนะครับ ทฤษฎีการหักเหของแสงแบบนี้เพราะกล้องเราจะส่องในแนวดิ่ง ทำให้เรามองเห็น นะชัดเจนนะครับ นี่ครับผมทองคำเปลว ต่างกับผมไป ใบทองคำจะเป็นเม็ดจะหยาบกว่ากัน จะโตกัน ดูทั่วไปทั่วไป เพราะปูนเปลือกหอยแคลไซต์เกิด มันก็ยึดเกาะไว้ เมื่อแคลไซต์ก็เกิดมาเรื่อยๆทุกปี จังหวะนี้เราจะเห็นแคลไซต์เป็นน้ำเหนียวๆคล้ายๆน้ำเชื่อมนะครับ ใสๆ นานๆไปครับขาวขุ่นเป็นอะไรไหน ไปทองคำ ต่างกันเลยนะครับ ทองคำเปลว นี่ออกไปละลานไม่เคยเห็นนะผิวแบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับ2 11เขาก็แท้แต่เราไม่เห็นข้างใน ไม่เห็นข้างใน อันนี้เราเห็นข้างใน นี่ครับ เนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ย ด้านหลังก็มีแต่จะมากแค่น้อยเท่านั้นแหละครับ อยู่ที่ว่า พระอยู่แบบไหน ถ้าพระ ได้ซึ่งทองคำเปลวถ้าอยู่ด้านหน้าเยอะ ด้านหลังเราจะติดจากองค์อื่น นี่ครับด้านหลังก็พอมีนะครับแต่ไม่มากเหมือนด้านหน้า ส่วนมากด้านหลังที่ไม่ได้ปิดทองครับ ปิดด้านหน้าด้านเดียว แต่ผงตะไบจะอยู่ทั่วไป ด้านหน้าด้านหลัง พอเป็นการผสมไปในเนื้อผ้า พอมีครับทองคำเปลวด้านหลัง ส่วนมากจะเป็นด้านหน้า เม็ดผงตะไบทองคำ เห็นชัดเจน ทองคำเปลวก็มีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ